ทีแล้วอ่ะ
แผลมันเยอะอีกแก
ขออนุญาตไปรีแคปละ
โชว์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 ต้องโชว์ต้องโชว์ต้องอะไรก่อน
ต้องโชว์หน่อยเอาหน้าหน่อย
ถ้ามาลงต้องรีบไปเซตเลยนะไม้หน้าคือมึงต้องเร็วนะเร็วนะ
เชี่ยกูกลัวเสียงพี่เกนจิกูดังมากเลย ครับ เชียร์ใครเชียร์ใครทุกคนมาเดี๋ยวเปิดทายผลกันดีกว่าเชียร์ใครครับเชียร์ใคร G2N Go ครับผมมาเรามาเดิมพันกันดีกว่าเปิดพันนั้น
แต่เหลี่ยมลงก่อนไหมผมว่าเสียเปรียบว่ะถ้าลง
อย่าหลุยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวขอเปิดหลายๆช่องนะครับ
มึงลงก่อนมันทำอะไรก็ได้เว้ย
หลุยมันต้องลงพร้อมมัน แต่เล่นตรงกลาง
เซโดเนล
ให้เร็วอ่ะเอ้ยลง
แล้ว
เฮ้ยมา
ไปเด้ขึ้นเสียงข้างหน้าเลยดิขึ้นเสียงข้างหน้าเลย ขึ้นไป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  ใจเย็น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 เพื่อนกูไว้ก่อนกูไว้กูไว้กูไว้ฟังเสียงกูกูไว้ก่อนกูไว้กูไว้ก่อนกูไว้กูไว้
โอเค
แผ่ไว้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 
แพ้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 
ชนเด้เข้าไปชนกลางไฟเลยเข้าไปชนกลางไฟเดี๋ยวชนที่ส่งมันกลับมาส่งมันกลับมาด้วยส่งมันกลับมาส่งมันกลับมา
เฮ้ยเอาหน่อยพี่เก
ส่งมันกลับมาด้วยส่งมันกลับมาส่ง มันกลับมาส่งมันกลับมาด้วยใจเย็น
เอาศพเอาศพ
ส่งมันกลับมาตายเย็นส่งกลับมา
เออศพดิศพศพศพบ้าพี่เคนพี่เคนศพอ่ะพี่โอ้โหมึงไม่ได้สักศพเลยเว้ยพี่
ดึงศพเพื่อนก่อนดึงศพเพื่อนก่อน
เอาศพดิอ่ะแล้วมึงดึงศพเพื่อนแล้วมึงไม่ไปเอาศพอ่ะเพื่อนไปเอาศพดิเพื่อนเพื่อน กูบอกไม่เอาไม่เอาศพเลย
กลับมากลับมาเล่นกลับไว้กลับมาเล่นกลับไว้ก่อนใจเย็นกลับมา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 กูไว้กลับมากูไว้กูไว้กูไว้กลางก่อนกูไว้กูไว้
ไหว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 อย่างงี้ไหว ไหวพี่เคนเอาหน่อย skill มึงพี่เคนพี่เคน พี่เคน
กูไว้กูไว้
พี่เคนพี่เคนสวยพี่เคนพี่เคน พี่เคนดึงศพพี่เคนพี่เคนศพเออศพ
ใจเย็นจะเปลี่ยนไม่ได้มากูเปลี่ยนไม่ได้กลับไว้เลยเปลี่ยนไม่ได้
เออเออ
ตายควายใหญ่อะมึงจะว่าอะไร ควายเอ้ย เหี้ย หมดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเหี้ยพี่เคนแม่งมันว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพี่เคนมึงแม่งได้ว่ะ เหี้ยพี่เคนพี่แม่งสุดยอดอ่ะพี่ชาย
โอ้ยเหี้ยมันดึงไป เล่นตรงนั้นไอ้สัตว์
อ้าวโดนเหรอโดนเหรออ้าวโดน โกดโดนนะนี่เอ้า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  เฮ้ยหายนะนี่โกดหายเฉยเลยอะไรอ่ะ โอ้ยมันเอาไปหมดเลยไอ้เหี้ย ฮะตอนแรกมีตั้งเยอะนะ
อยู่นั้นเยอะแล้ว
โดนได้ไงอ่ะ
เรากักไม่อยู่อ่ะ
กักไม่อยู่อ่ะ พี่เคน พี่เคนยังไงพี่
เกี่ยวมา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 
พี่เคนเกี่ยวด่วนเลยพี่เคนพี่เคนฆ่าเลยพี่เคนขอสักคิวพี่เคน พี่เคน พี่เคนพี่เคนเอาดิพี่เคน เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนนี่อะไรวะน่ะ เฮ้ย
ทำอะไรไอ้สัส
โอ้โอ้
โจ้ย
โอ้
กูฟังกูอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้
กูก่อนกูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึง
รอกูกันกูกันกูกันก่อน
มาด้วยกัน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 
อย่าพึ่ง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 หาเพื่อนก่อน
ไม่ต้องรีบหรอก
อย่าพึ่งไปเอาได้ป่ะหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน
กลับมาก่อนกลับมากลับมา
กูเจอเพื่อนกูเจอเพื่อน มึงมากูกันได้ป่ะมากูกันได้ป่ะมึงอย่าพึ่งไปบ้านมันด้วย
เออกลับมากลับมากลับมามึงใจเย็นๆแป๊บแป๊บแป๊บ กูเจอเพื่อนอยู่ ชุบให้ชุบให้
สวยเพื่อน
ไม่มึงกลับมากรุ๊ปที่เดิมได้นะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ในวอ11ได้อยู่ได้อยู่เรากักเยอะเหมือนกัน
กลับมากลับมา
กูเพื่อนก่อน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 
กลับมากลับมากลับมาตรงกูกลับมาตรงกูใจเย็นกลับมา
ถ้าเสียงเขาทำเสียงหล่อเหมือนพวก VTuber อะ
กูมา
เฮ้ยมึงกลับไปรวมที่เดิมกันก่อนได้ใจเย็นใจเย็นสมาธิเยอะใจเย็นตามมาตามมา
ต้องมีสมาธินะครับพาเคนบอกนะครับสมาธิ
ลอง กู้ศพเพื่อนก่อน
ต้องมีสมาธินะครับ
กูเอามันไปกักพุ่มไปขวาทางริมเดห้าศพนะเว้ย
ลองแบบว่าถ้าสมมติ เอาศพเอาไว้ก็ได้
เราได้มันไม่เยอะเราได้มันไม่เยอะขนาดนั้นป่ะ
เอาไปถือศพเราไหมพี่พอสเดี๋ยวมันไปดีนะ
กูว่าต้องมาเลย
เอาไปไหน
มันไปไหนวะ
เรากู้ได้แค่นี้ใช่ไหม มึงต้องไปจุกเดียวกันเหรอ
ติมอยู่ไหนวะ เห็นติมปะ ติมอยู่ในวอลปะ ติมซ้ำติมตามหากิวเอากิวเข้าแก๊งได้ดิ
เราหลุดสายตาไปแล้วมันเอาศพเพื่อนไป
กิวกับภูมิอ่ะบอกขอหน่อยสองคนได้มาช่วยเล่นแน่นอนหน่อย
มัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึง
มันเอาไปไหนกันแล้ววะเนี่ย
เออมีสติเยอะตามกันมา
โอ้พี่หมึกกู
ทางไม่ทางมันอยู่ทางเข้าลงมันมึงวิ่ง
พี่หมึกกูโดน
มาเลยเดี๋ยวมันรีตื่นเว้ยมึงต้องเอาเลยตอนเนี้ย
มา
มึงเอาเลยตอนนี้ต้องเอาเลยตอนนี้
เฮ้ยมันมีเพื่อนหลังบ้านเราอ่ะปล่อยมันปล่อย
เฮ้ย
ปล่อยไม่ได้นะต้องเอาศพนะ
ไม่ลุมมันหรอ มันอยู่สองคนเลย
ไปไหนกันแล้วเนี่ยรวมมาที่
เอ้ยมึงตัดสินใจกันดีๆดิอย่าแยกกันดิ
ก่อนใช่ไหมมึงเกี่ยวก่อนมึงต้องเกี่ยวตรงนั้นก่อนเว้ย
ตรงไหน
ที่มาดีไม่ดีอยู่ไหนกันนะ
ไอ้
เพื่อนเรามีอยู่หลังบ้านเนี่ยมาเอามาดิ
เอ้ยใจเย็น
เอาเพื่อนในพุ่มหมดเลยไอ้สัตว์ที่กลับอ่ะเฮ้ยไอ้ตามมาดิไอ้
มาดิมึงไปไหนกัน
ไม่มึงฟังมึงใจเย็น
ตอนนี้มันเอาศพเพื่อนมัน
ไอ้ศพที่เรากลับริม
ไฟแรกไฟแรก
รู้มากอ่ะมารีอยู่เนี่ย
มารี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามึงมาเอาเพื่อนเลยมาเพื่อนเลย
มาเพื่อนก่อน คบกันนะพร้อมแล้ว
ไปเล่นรอก่อนไปเล่น
งานลื้อไว้
มันไปรีเพื่อนอยู่นะมันเอาคนไปรี
มันทำอะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเอาไปรีมันเอาคนไปรีมันให้เพื่อนไปรีศพที่กักแล้วมันก็จะรอ
ไม่แต่กูจะบอกว่ามันวิ่งอย่างเงี้ยมึงโฉบได้อยู่นะวิ่งไปตีมันอะ
แล้วเพื่อนวิ่งมารีแล้วมันมึงน่าจะเกี่ยวก่อนเกี่ยวตัวที่มันมาชุบก่อนไม่ทันแล้ว
โฉบเพื่อนเราก่อนดิ
แผนงึกจังงอ
ก็แบบว่านี่เลยเว้ย
มันมั่วเว้ย
ไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ง
ไม่มันรีได้เพราะมันเยอะใจเย็นกันดิ
แห่นางแมวอ่ะ แห่นางแมวแห่นางแมว
มันเข้ารวมไม่ได้ด้วยมันเข้ารวมไม่ได้นะมันเข้ารวมไม่ได้นะ
เกี่ยววิ่งมาดิอยู่ไหนเฟกหน้าโรงงานน้ำมัน
เกี่ยว
อยู่กลางไฟเนี่ย
เฟกน้องมองคนเยอะๆ เกี่ยวดิเกี่ยวดิ เกี่ยวได้สักคนไหนที่มันวิ่งหนีเงี้ยมันเกี่ยวได้
เฮ้ยวงแตกนะวงแตกนะวงนี้วงแตก
ชุบได้ตรงนี้ชุบได้
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
มันเล่นโง่มันโง่มันโง่เล่นอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
เกี่ยว
โอ้ยเอาศพเพื่อนมากูมากูมา
มาก่อนเอาศพมารัวๆมันโง่โง่ถ้ามันคือนะคือโง่สวยสวยสวย นี่มาตีมาตีเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันโง่แล้วมันโง่แล้ว
เอาเดี๋ยววงแตกวงแตกวงแตกต่อไป
โอเคครับเดี๋ยวผมมาดูกันแบบว่าเหมือนตอนที่ผมเอาไว้สไนนะครับ คนในประเทศตอนที่ผมเอาไว้เล่นแบบสั่งแผนก็คือเล่นอย่างนี้นะ
ไป
นะครับ
ตาย
นี่ครับ เป็นตอนที่การที่แบบเอาไว้ เล่นหลายจอง่ายๆเอาไปทำกันได้นะคนในประเทศ
รีมารีมารีมา
เป็นการดูแบบมัลติมีเดีย <laughs> เป็นการดูแบบมัลติมีเดียนะฮะ
รีบมาเพื่อนกลับมาคอนเทนเนอร์ กลับมาคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์เร็ว ใครไปรีอ่ะมา
ชุบไปก่อนมาเพื่อนนี้มาเพื่อนก่อน
เออเออ เออ เฮ้ยโกดกลับมานะ โกดกลับมานะ เอาหน่อยเอาหน่อย
ไปดิอย่าติดไหล
สวย
กันไว้ตามเอาศพมากลาง
เอาเสียงพี่เคนดีกว่า เอาเสียงพี่เคนดีกว่า เออ เออ
ถูกกูตายว่ะไอ้เหี้ยแม่เอ้ยไอ้เหี้ยมันเล่นมุมมองนี้แม่
เออ เออ
เอาศพมากลางเอาศพมากลางไฟเอาศพมากลางไฟ
มีทอนนะ มีทอนนะ
ตัวควายอีตัวฟรีไอ้เหี้ยควายเอ้ย
เอาศพไปทิ้ง
ฟังเอาศพมาตรงกลางแล้วมาคุมเซตเอาศพมาคุมกลางมาคุมกลาง เอาศพมาฟังกลางเฮ้ยฟังเอาศพมาคุมกลาง
มึงไม่มีอะไรใจเย็นโง่
เอาศพ
เฮ้ยเสียงใครวะ
ฟังกู
เสียงไฮเฟกเหรอ
ตายอีกตายอีกตายหมดเลยมาเอาศพมาตรงกลาง
หลุยมาหลุยเพื่อนหลุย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 
ไปเอาศพตรงกลาง
เปลี่ยน
ไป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 
ตายไหมตายไหมมา
ทำครัวเลยควาย
มึงมาลงตรงกลางให้หมดมึงไม่ต้องแยก
คุยอะไรคุยอะไรสัตว์ไหวไหมแผนมึงเหี้ยอะไร
มาเพื่อนเพื่อนเพื่อนดึงศพมาดิดึงศพมาดิศพอยู่นี่ศพอยู่นี่
โง่ไอ้เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีดได้
มาอีกจอนึงอีกจอ สี่จอไปเลย
ไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์ ทำเหี้ยอะไรเหี้ยแกไก่สัตว์
แกตาย
ไอ้สัตว์ไว้มา
จ่อเยี่ยไพ่ขี้ข้า
ผมรวมกันวายเฮ้ยส่งมาตรงกลาง
หมดแล้วไอ้สัตว์หมดแล้ว
เหมือนเดิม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 
ตามจริงมันน่าจะชนะแล้วนะ
เฮ้ยดึงมาตีแล้วดึงมาตีดึงมาส่งมาส่งมาส่งมา
เสียดายว่ะกางเกงนางเสียดาย
ส่งยัดยัดไอ้เหี้ยเสี่ยวเป็นครัวอะไรเป็นครัวอะไรสัตว์ครัวอะไรครัวอะไร
ทำเหี้ยอะไรตาย
ฮะ
พาหมดดงหมดมึงเหี้ยหลุยแพ้มคุยเลยเหรอมึงไอ้สัตว์
ฮ่าพี่ต๊อดเชียร์ใครอยู่อะ
อย่าเพิ่งด่าเล่นก่อนเล่นก่อนเปลี่ยนมีดเล่น
คุยอะไรนะคุยอะไรนะคุยอะไรทำคุยอะไรนะคุยทำคุยอะไรเหี้ยขยะทำคุยดิ
ทำเหี้ยอะไรไอ้กายสัตว์ตายดิควายไอ้เหี้ย เปลี่ยนไม่ได้มึงเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ไอ้สัตว์หมดเปล่าไอ้สัตว์มึงหมดเปล่ามึงหมดเปล่ากูถามหมดไปไอ้สัตว์โจมตีไอ้สัตว์ไอ้ขยะมึงโจมตีไอ้เหี้ยกากากโจมตีมาเยอะไม่ใช่ไอ้สัตว์มาเยอะไม่ใช่เหรอ โจมตีไอ้ควายตายเหี้ยกายสัตว์ไหวเปล่าไหวเปล่าเหี้ยไอ้สัตว์ ก็ลองก็สอยเหี้ยแกหัวควายควายมึงจะโชว์ควายอะไรเหี้ยมาควายไอ้สัตว์โชว์เหี้ยอะไรฮะควายหน้าอย่างเหี้ยโชว์เหี้ยอะไรไอ้สัตว์มันใจป่ะมันใจป่ะมึงจมกองตีนกูตลอดไปไอ้ควายไอ้ขยะไอ้สัตว์มาไปไอ้สัตว์มาจัดเลยไอ้เหี้ยขยะเอาตีนหนูหน้าดีไปควายไอ้เหี้ยกายสัตว์มึงเรียกชื่อกูมึงใครไอ้ควายขยะไอ้สัตว์
เรียบร้อยพี่มึงกู มึงจะไปไหนอะ
ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนรั้วหายรั้วหาย
ไอ้เหี้ยมึงฟ้าคิดแผนอะเหี้ยอย่างควาย
ยกศพยกศพยกศพมึงเล่นใช่ป่ะมึงเล่นเรียนค้าไว้ตรงบันไดใช่ป่ะมา
คือมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมา
ทั้งทางแหละทั้งทางไอ้
ควายไอ้แกก็หลอกไอ้ควายสุดรถตัวเหี้ยไอ้สัตว์ขยะเหี้ยควายอีจัดไอ้ขยะ
เดี๋ยวเปลี่ยนคนบ้าง
ควายกระจอกกูด่าตายฟรี
ไฮเฟกไฮเฟก
เตะขาเป๋ควายโง่ก็โง่
เรียกผมมาต่อยกูไปขยะ
ต่อยกับพี่กูบ้าต่อยกับพี่กูบ้าควายไม่ไหวไอ้มึงเออยังไม่เปิดเลยแดกควายทุกตียกตีสองรอบกูมาฝังกบกบดินไอ้ควายกระจอกรอบนี้กูมาฝังมึงเว้ยมึงฟังกูนะถ้ามึงฆ่ากูไม่ตายเมียมึงกลายเป็นฆาตกรเว้ยควายกระจอกไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายเหี้ยมึงชีวิตมึงจะมีอะไรอยู่วะเชี่ยสู้อะไรไม่ได้โอ้โหคนไอ้กระจอกไอ้เหี้ยจอกมึงฟังกูนะไอ้เหี้ยจำเสียอะไรดีไอ้เหี้ย เพิ่งเกิดเมื่อวานบอกตำนานไว้ก่อนไอ้ลูกกอไม้ควายจะจ่อไอ้ควาย
ฟังกูเดี๋ยวมันโดนต้องบอกตำรวจเข้าเลยบอกตำรวจเข้า
ผมรู้แล้ว
ไม่เดี๋ยวตำรวจเข้าเองเหลี่ยม
เอาใหม่ ผมบอกแล้วว่าผมจะพาพวกมันมาหาประสบการณ์มันก็ต้องอย่างนี้แหละมันก็ต้องสั่งพลาดมีอะไรกันได้เพราะว่าตัวผมไม่อยู่ถูกไหม ตัวผมไม่อยู่ตรงนั้น คนอื่นมันก็ฝึกอ่ะ มันก็ฝึกอ่ะช่างมัน
เข้าใจได้เข้าใจได้
คือถ้าเกิดไฟมันไหวถ้ามันพลาดแค่เรื่องสื่อสารมันเป็นเรื่องที่ง่ายเว้ยคนดูแต่ถ้าเกิดว่าไฟแพ้สื่อสารกันเข้าใจอันนี้แก้ลำบาก ถูกไหม ถ้าไฟไหวพลาดสื่อสารอันนี้ง่าย
เข้าใจอันนี้มึงพูดมีถูกนะพูดถูกนะ พูดถูก
แต่ไม่เป็นไรคนดูอย่าผมไม่อยากให้โทษใครทางนั้นเลยผมไม่อยากให้โทษใครทางนั้นเลยคนดูจำรอบที่แล้วได้ไหมที่ไฟสุดท้ายเราจะเกิดกันหมดแต่ว่า โฟนตีทุกคนรวมถึงเพื่อนรวมถึงผมถึงไอ้เกตถึงอะไรพวกเนี้ย แล้วมันพลาดผมก็ไม่อยากโทษน้องมันเพราะว่าทั้งหมดก็คือประสบการณ์ตรงนั้น แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง ให้กำลังใจกันดีกว่า ถ้าไฟมันไหวอะให้กำลังใจกันดีกว่ามันสบายเลย
โอ้โหไอ้ดรอปลั่นเลยทีนี้ เขาไม่มาเคอร์ฟิวสักทีวะ อยากฟังคนแพ้ไง
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดคนดูชิวๆ สบายสบายแบบสบายมากๆอ่ะ กูอะเหงานานไปแล้วตอนเนี้ย
8 นาทีแล้ว
เอากูไปสักทีเถอะ เอากูไปทีเหอะขอร้องกูนอนนี่จะ10 นาทีละ
เฟกไม่เอาไม่เอาอย่างงี้นะน้องมันไม่ได้เว้ยเพื่อนวิ่งกันมา10 กว่าคนมีมึงคนเดียวอยู่กลางไฟคนเดียว
จะแพ้แต่เอากูไปตรงนี้สักที
เออมึง
เบื่อเว้ยตรงเนี้ย
เอฟเฟกต์มันตัวค้ำไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ไฟหน้าไฟหน้า
ไอ้แป๊บนึงไอ้เหมือนเดิมเลยเหี้ยเราตีกันตายเยอะมากไอ้เหี้ยไฟแรกอ่ะเปิด
อืม
เออจริงเบื่อวิวเอ้ยเฮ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 ้ย GTO GTO
ใช่เหรอเอ้ย
GTO อุ้ยแม่ง
ไม่อันนี้อีกนานป่ะวายตี้อ่ะ
เรื่องอุ้มอีกแล้วนะมึงเป็นอะไรมึงไม่อุ้มกลับมาเลยวะ
กูพูดไปแล้วนะเรื่องอุ้มอ่ะ
เออเอากูนอนหานี้เอาจริงมึงเล่นกัน24 คนเลยก็ได้นะ
ไม่จริงมึงบอกเขาหน่อยก็ได้มันเล่นอย่างนั้นไม่ได้
เนี่ยเสียงรถหน่วยงานนะเนี่ยวู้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 เนี่ย
โหไม่น่าโหเหี้ยไม่น่าเขาวิ่งไปเข้าเมืองเลย
แมปมันทับแมปเหรอวะ จุดทับซ้อนเหรอวะ
ต้องทนต้องทน
มันจับกูถูกตลอดเลยนี่กูใส่หน้ากากอะนะกูต้องทำยังไงอะกูปล่อยเอางี้กูแปลงเสียงเลยไหมเฮ้ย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 อะไรเงี้ยเอาปะแบบแปลงเสียงอะ
เล่น
ไม่
เดี๋ยวมึงนะคนดูแล้วน้ำมันเดินอีกบ้านได้ปะน้ำ
เนี่ยเสียงรถหน่วยงานแล้วไม่เปิดประตูหาอะไรเนี่ยแบบ
เพื่อน
ข้างล่างครับพี่เอ้ย
เดินไปเอาน้ำอีกบ้านนึงได้ใช่ป่ะมันคูดาวอยู่เนี่ย
ไปเอาน้ำอีกบ้านหนึ่งด้วยไอ้เหี้ยเอาเรื่อง
ไอเคนไปเอาน้ำอีกบ้านนึงก่อน
ไปเอาน้ำที่ไหนเนี่ย
ไอแหนมบอกมันไปกองน้ำก่อน
โอ้โห
เมื่อกี้ถามว่าเราชนะใช่เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันพลาดเองนะมันเอาศพมาเสิร์ฟคือมันพลาดเว้ยเราเลยชนะแต่ความจริงแล้วมึงพลาดนะตอนต้นไฟอ่ะเพื่อนเราหายเยอะมึงรู้ป่ะในวอลเหลือแค่8-9 คนเอง
เราไม่อุ้มมันเลยเราไม่อุ้มมันเลย
คือเมื่อกี้พวกมึงแก้มาได้ไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลยสัตว์แบบว่าเหลือ 7-8 คนแล้วพวกมึงแก้กลับมาได้ไอ้เหี้ยจับ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะขอเปิดแบบไม่แก้ถูกแล้วแต่ว่าอุ้มแบบอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยไม่ว่ามันหรือเราอุ้มหมดเลย
ถ้ามีอีกไฟเฟกลงเลยนะ
ไม่เป็นไรอย่าไปกดดันเพื่อน
ไม่ได้กดดันนี้บอกถ้าไม่ได้บอกมันก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะเพราะนี่ก่อนที่จะมาบอกไฟแรกคือมีก่อนนั้นนี่นะ
ใช้ของไปเยอะไหม
ครับซ่อมรถเบลล่างมาช่วยหน่อยรถพัง
ไม่เยอะไม่เยอะหน่อย
ไม่หรอกวิ่งอย่างเดียว
กูไม่กูมีเกาะอยู่5 ตัวแป๊บนึงกูมอนเบียร์บนหน่อยอยู่ใกล้ปะ
เอ้นี่ก็ได้ตู้แดงอ่ะแลนไหนก็ได้
พี่หมดของเรา
มีไหมเนี่ย
โกดังในพวกใครวะ
ไม่ได้เซ็ตแต่แรกไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาพวกพี่ยู
เอาผมก็ได้
ก่อนที่เขาจะไฟกัน ขออนุญาตเล่น AirDrop ก่อนนะครับ บอกเพื่อนเขาบอกกันหน่อย
ไม่ได้เอามา
แกล้งอะไรวะ
พี่ตั้มไม่ทันติดคิว
ใครบ้างกิวเหรอ
พี่กิวอ่ะพี่ภูมิ
ไอ้ภูมิมันติดคิวเหรอ
ฮะ
ไอ้ภูมิไม่ติด
พี่ภูมิมันติดพี่ภูมิมันติดคิว
ไอ้กิวอ่ะกิวไม่เข้าเหรอ
พี่กิวอ่ะติดคิวพี่ภูมิด้วย
ไอ้ภูมิมันติดคิวดาวก็เนสดิเฮียเนี่ย
ติดคิวดราก้อนเนสอยู่
แล้วหายไปไหนตั้งเยอะวะ